สวัสดีครับผมหลังจากที่เราห่างหายจากเกม อาร์ วี ไปเนิ่นนานแสนนานนะครับ ซึ่งไม่ผมมันพังนะครับผม
Okay.
แล้วผมก็ได้เข้าเกมมาว่าจะลงแรงกับทีมงานนะครับ แต่ทีมงานบังเอิญว่า แม่งมันขึ้นคอนกันหมดแล้วครับผมมันไปขึ้นตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาประมาณสี่ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฝีมือมันจะโหดตามแรงหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นขึ้นเล่นในขึ้นคอนได้เพราะเล่นบ่อยหรือว่า ขึ้นได้เพราะฝีมือ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ แล้วก็ตานี้ผมบอกเลยนะครับ ผมว่าผมเลือกตัวไม่ทันนั่นเอง Let's go
จังไดจังไดกับบักตายหาโตเอ็มเนี่ยจังไดอ๋อ
เบิ่งโอ้โหจะไปกระบักแล้วดอกเอ้ย
สู้กากับคู่
เอา
แพ้แพ้วะ
กากับมาตั้งกัน
เจอเหรอ
ซูก้าหรือฟูก้าครับ
แพนด้าย่ำกระหม่อมครับน้อง
ออกตัดเลือดด้วย ไปก่อนตัดเลือดเด้อ
เจอกันว่า
ออกมาตัดอาเลียเตอร์ ตัดเลือดอาเลียเตอร์เด้อ
ตัว
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กูบ่อยากบ่งบอกถึงความเทียบกูอันตรงนี้จังได๋จังสิปกปิดความเทียบกูได้วะ
ที่มันมีอาเลียเตอร์นำวะ
อืม
เลี้ยวล่ะมีแต่บักตูบซ่ากูว่านี่
เดี๋ยวเรียกว่าตัดเลือดมาตัดอาเลียเตอร์ได้อีก
ฮะ
อาเลียเตอร์
เป็นหยัง
ออกมาตัดเลือดออกตัดเลือด
ให้กูออกตัดเลือด
เออออกเติมแล้วก็ออกตัดเลือดนี่
ให้กูมาออกตัดเลือดเฮ็ดอีหยัง
ออกมาตัดอาเลียนี่
อาเลียนมันบ่ได้ตีกูดอกเพื่อน
เออมีถามเลย
ออกดีกว่าพี่เชื่อผมเชื่อผมออกก็ดีสุดละ
ไม่ไม่พี่ไม่บวกกับมัน
เราเคยดูห้าเตะก็ได้ เอ็ม วี พี ตาเนี่ยห้าเตะโคตรเก่งอ่ะ
โอ้ไม่ได้ลำมึงพี่บอกเลยแค่นั้นแหละ
เอาแกที่งูตรงนี้ด้วยความดี
ไม่ทันลำก็ตายซะแล้วเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินเปล่า
มันไม่ได้มีแค่รันอย่างเดียวครับตีเปล่าๆก็ได้ครับ
ที่เป่าหมูคือวะ
ตีเปล่าก็แรงครับ
เอ็งมันเป็นบอล
ไอ้ลิงจบลิงมันจบบนดีไอ
แม่นบอกครับได้ได้ครับได้ได้ได้
แมนครับ
มันบ่มีทางที่สิขายได้ดอกน้อง เอ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้กูรอจังหวะนี้เลยจังหวะนี้กูจะสวนไอ้สัตว์ น้อยเรียนอยู่บ่นะครับ
หน่อยกลัว
เอามันน้องเอามัน เฮ้ยเอาเมียเอาเมียเห็นอยู่บ่ไอ้รอให้แต่ที่นี่ น้อง เว้ยบ่ตรงมาแล้วหามเอ้ย นี่เจอกูฟิกเกอร์โล่เป็นไงล่ะแม่งโหดเลยไอ้สัตว์เกือบตาย
มันบ่เดี๋ยวโลกเอาไป
มันเอาไอ้แล้วน้อง สองโตน้อง ไม่ได้แดกกูแค่นั้นแหละไอ้สัตว์มันเอามังกรน้องดักมันน้อง สองตัวน้องเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอามันเอามันเอามัน มันอันตีไปแล้วมันอันตีไปแล้วอาเล่นอันตีไปแล้ว บักลิงกิงข้องบักลิงกิงข้อง ตีมันอย่ามันเกิดอย่ามันเกิดบักกันนี่ ย่ำกระหม่อม ไอ้ ตายไปซะไอ้สัตว์
ดีหมดสองวัน อุ้มจัก
โอ้โหน้องไอ้มันเทียบเกิดอีหลี
โอ้
มันมันหยุดโบอยู่อีหลีได้ฝีมือนี่
โอ้มันไม่ทำไม
ร่างกายไอ้นี่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันโตลงมาบ้านไอ้สีเด็ดเก๋คนน่ะแข่งให้จักเส้นหนึ่ง โอ้ล่าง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 ปล่อยอะไรกันขนาดนั้นน่ะ อะไรอะไรอะไร carry ทำไมเรียกหา sup ครับ มันต้องยืนคนเดียวเป็นคนเดียวได้ดิครับเล่น carry อ่ะ เอออะไรคุณก็จะงงแงหาแต่ support อย่างเดียวเลยอ่ะ
แหมถ้ามัน carry หนึ่งหนึ่งมันก็พอได้อยู่ดอกแต่มันมีแก๊กแหม
โอ้เอ็งกลัวแก๊กเหรอ
โอ้โหปั๊บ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 
เฮ้ยเอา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 ชิบหายแล้ว เอาตีป้อมสบาย
ล้างล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเวทป่าเวทป่า
An enemy has been defeated.
เอ้ยมาแล้วจ้า
An ally has been defeated. มันก็พอตายไหมอ้ายไหม
โอ้มันคือถึกแต่สู
บอกหู
บนไม่บน
โอ้ยชิบหายแล้ว
เอาล่างส่วนเลยเอาล่างส่วนเลย
โอ้
หมดแตกหมดแตก
โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
หมด
เดี๋ยวกูรอมาเพื่อนเดี๋ยวกูรอมาหามึงเพื่อน เฮ้ยอาเล่นอาเล่น
บอบอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน มันบังอาจที่มาเก็บคลิปไว้ตัดเอ้ย
ปล่อยไม่เกิดตัว ขอนะ เดี๋ยวมึง
บอกมีทางเพื่อน ทาทาทามันอันตีใส่กู ทาอันตีใส่กู
เดี๋ยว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 ปากที่ดีนี่
เอ้ย
ผม
เอ้
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ย เอ้ยเอ้ยเอามันเพื่อน เอามันเพื่อนกูงัดแล้วกูงัดแล้วไอสัตว์ตายไปซะ
Defeated.
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะน้องเคยได้ยินเปล่า ลิงหายลิงหายนะลิงหายนะน่าจะมาบนว่ะกูว่าดูทรงแล้ว
ลิงอยู่ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง
เอาลิงอยู่กลางเหรอ เออ เออโอ้โหกูเบื่อคลิปแบบนี้ชิบหายเลยว่ะ
โอ้โหไม่มีล้างเหรอ
ไป เอ้า
ครับไม่มีล้าง
เอ้าคุณ
ยังไม่
พวกคุณพวกคุณแตกอะไรกันขนาดนั้นน่ะ โอ้โหป้อมบนผมแตกแต่เนี่ยผมมาดูล่างให้พวกคุณเนี่ย สลับเลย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  แจ็คอยู่ในป่าแจ็คอยู่ในป่าครับ แจ็คอยู่ในป่านะแจ็คอยู่ในป่านะ แพนด้ายับกระหม่อม แพนด้ายับกระหม่อมเป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงครับผม เฮ้ยทำไมแพนด้ามันอันตีได้อีกครั้งหนึ่งวะมันช่วยอะไรวะ
ดอเรียดอเรียดอเรีย
ฮะ
อันติดอเรียจะรีอันติดอเรียมันจะรีอันติของทุกคน
เอาเหรอ
ใช่
มีตัวนี้
อื ม แล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่ใช้วะ ไอ้
โอ้โห
เอามันเพื่อนเอามันเพื่อนเป็นยังไงตีแบบ ขาดคะนี้ชิบหาย
อาเลนเข้าหลังอาเลนเข้าหลัง
ฟังฟังฟัง
อาเลนเข้าหลัง
ฟังฟังฟัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง แบบแบบโอ้กูมันเทพวิลีตานี่แบบว่ามันหยุดยั้งฝีมือแบบ ที่เก็บกดมานานบ่ได้หรอไหม เฮ้มเออเออเออ
เล่น
ไอสัตว์เอ้ย สวยเพื่อนสวยเพื่อนเหลือลิงตัวเดียวลิงตัวเดียวลิงตัวเดียว กูกำลังไปเพื่อนกูกำลังไปเพื่อน
มาพี่พี่พี่อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
กูมากูมาแล้วเพื่อน
กระทะกระทะ
ได้ได้ได้พี่กำลังเอาครับ
โอ้ย ห่วยเอ้ย กูไม่มีกูไม่ตีแทงอยู่แล้วนี่หว่ากูจะออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
บอกที่
หัวมาหลดหามเงยลืม
เลือด
กูขาแว่นตายบ่นี่
ตายตายตาย ลองดูที่อะไรน่ะ
โอ้ลิงมาไอ้ตัดเลย
เมื่อกี้หกวิครับสามวิครับเล่นได้นะครับ
เล่นได้กลางกลางเล่นได้กลางเล่นได้กลางเล่นได้เด้น่ะมันโยนล่างเบิด
เล่นได้นะครับฟูเล่นได้นะครับฟู
อืมเพื่อนได้ย้ำกระหม่อม กูเห็นแล้วลิงเพื่อน กูจะมาลอกหลอยเข้าแบบที่หลังผมอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ว่ะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปังปัง
โอ้โหชัดดาว
เหลือใครเหลือใครครับเหลือแวนเหลือแวนเหลือแวน
โอ้โห ชัดดาวเลยอ่ะ
ป้อมป้อมหน่อยป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย ตีป้อมเด้อตีป้อมเด้อ สิไปอันนี้ให้ บ้าบ่สู
บ่ได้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 
ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้
รอเลี้ยวเล่นสุดว่ะรอเลี้ยวกูเล่นสุดว่ะรอเลี้ยวกูสุดว่ะรอเลี้ยวกูสุดว่ะ
งัด งัด
รอเลี้ยวกูสุดว่ะ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ มันไม่ไหวว่ะ
รอเลี้ยวจัดเลยว่าเรียบร้อย
เหยียดเป็ดชิบหายแล้ว เออ แม่งเอ้ย ลิงคือตีแห้งเนี่ยซูแพทนี่
ได้บนได้
ได้ครับได้ได้ได้
จัดว่ะ อันตีหัวมีดิ
ได้น้องได้ได้ได้ ได้คือเอาละน้อง
เฮ้ย บ่ได้บ่ได้พี่มันมาแล้วพี่ อืมฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม
เป็นยังไงน้อง
สุดยอด
มันบ่ทันอะไรอยู่แล้ว
สุดยอดเลยฮาฟู
ก็ก็ก็ฝีมือพี่มันเทพเกินนะครับน้อง
สุดยอดเลยฮาฟู
อันนี้แม่นะ ฝีมือเทพนี่แม่แม่แม่นี่แม่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกลางนี่แม่
ขอบคุณครับโอ้
ตีพร้อมแล้วตีพร้อมแล้ว
ไอสัตว์มันมากูแล้วเนี่ย บักลิงมันหาแล้วน้อง
ดักดักดักครับดักดักดักมันเปิดดักแล้วครับ
มันเปิดดาร์กหรือเปล่ามันเปิดดาร์กหรือเปล่า
ไปครับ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 ฟู
มันมาพี่ตัวหนึ่งใช่ไหม
กูแตก
ปั๊บ ที
ไอ้เก็บหมดว่ะเก็บหมดว่ะ เฮ้ยหมดตี้เว้ย
แพนด้าย้ำกระหม่อมแพนด้าย้ำกระหม่อมแพนด้าย้ำกระหม่อมแค่นั้นแหละ
หมดตี้อ่ะ
เย็ดเค
เอาเรื่องจัดเลยว่ะ
เอาไปจบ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 
ตี้ผม
รอรอเลี้ยวฟุกจัดเลยว่ะ
โอ้
เอามันมันคือได้ดากสัว ฮามเอ้ย
ผมร้านไม่ทันพี่ผมกดพันนี้ไม่ทันครับเมื่อกี้นี่
โอ้โหน้องน้องแบบน้องช้าเกินอ่ะ
โทษทีฮาฟู
เออเออเออตีมันน้องตีมันน้องเอาดาวขึ้นมาเอาดาวขึ้นมาไอ้สัตว์สู้ยังปล่อยกูตายอีกอยู่ เดี๋ยวมึง เย็ดเป็ดเอ้ย
ใครเอ็มก็น่าจะรู้นะครับ
เดี๋ยวน้องก็รู้ครับว่าใครเอ็มเดี๋ยวน้องก็รู้ครับว่าใครเอ็ม
ให้เตะแน่นอนครับ
ใครเอ็มก็น่าจะรู้นะครับ
แม่งกูโตกับดับสามเป็นไปได้ยังไง
อ่อนแต่ว่า
โอ้ดับห้าวะ
โอ้ไอ้สัตว์ล่อเลี้ยว
กูดับสอง
กูว่ามาเกมบัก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 
กูไม่ได้เอ็มนะ
จังได๋ก็เกมบักอ่ะ
โอ้ บักบักไอ้มันบักรอเดียวมันรอเดียวมันโกงงูมันบัก
จัง จังได๋ก็บัก
จังไดจังไดกับบักตายหาตัวเอ็มเนี่ยจังไดอ๋อ
เบิ่งโอ้จังได๋ก็บักละดอกเอ้ย
ตายหาตัวเอ็มเนี่ยยังไงอ๋อ
อู้อะไร